Draw perfect circle วาดวงกลมใช้อะไรวาด
เป็นไร
วงเวียนหรือเปล่าวาดแบบ perfect วงเวียนคือคำไหน compass นะ ต่อไป I carry book and lunch to school นำหนังสือไป เนี่ย อันไหนดี school bag นะไม่เผื่อเผื่อใครลากลากใช่ไหมลากนะน้องไม่น่ามีของห้องอื่นมีป่ะนะดูนะ cut the paper cut the paper ใช้อะไรกรรไกรกรรไกรคือไหนจ๊ะ scissor ได้ใช่ปะไปได้นะ ต่อไป join things together permanently นำสองของของมารวมกันน่ะ ให้มันเป็นถาวร ก็คือการติดกาวใช่ปะใช้ glue นะกาวนะ ต่อไป sit sit at and work at school นั่งแล้วทำงานที่โรงเรียนก็ต้องใช้ desk โต๊ะอยู่แล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะลองดูคำอื่นมาอีกเอาที่สำคัญเนี่ย look at a very small organic sample blood มองสิ่งเล็กๆ
หน้าขยาย
ใช้อะไร เช่น เช่นเลือดเลยนะเนี่ย microscope yes
อุ้ย
ว่า microscope น้องปั้นถูกต้อง
แปด
อ่า อ่า keep your pen pencil rubber ruler and clip
ไม่รู้ไหม
ใช้เก็บดินสอ เก็บยางลบ เก็บไม้บรรทัด pencil case ได้ปะกล่องดินสอได้นะลูก อ่ะดูนะ write or draw on the blackboard วาดเขียนบนกระดานใช้ chalk
อืม
ได้เนอะใช่ปะถูกไหม
อ๋อ blackboard
blackboard นะ ได้ไหม
ค่ะ
อ่า ต่อไป
มีกับสลักไม้บอร์ด
make a pencil sharper ทำให้ดินสอมันแหลมใช้อะไร
กบแล้ว
กบเหลา
sharpener ใช่ปะลูก
เย่
sharpener ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมถ้าข้อสอบออกมาเติมได้นะ
เย่
มันอยู่ในอะไร school supply นะ